พี่ขออีกรอบนะ วันนี้มาฟังเพลงอะไรครับลูก
ไม่รู้
ผมชอบเด็กๆตรงนี้แหละคือ เวลาที่เขาชอบอะไรเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยคือแบบว่าขอแค่รู้ว่าชอบสิ่งนั้น ชอบเพลงอะไรครับลูก
ตรงอย่างนี้
สุดยอดสุดยอด ชอบเพลงอะไรครับ
ชัดเจน
เอ้ย ชัดเจนใช่ไหม อ๋อ โอ้สุดยอดเอ้ยเอ้ยเอ้ย เพลงยังไม่เล่นเลยโยกก็หรอ สุดยอดสุดยอดโอเค ถือว่าทำการบ้านมาดีมากๆนะครับตอนนี้ขนมเป็นของลูกค้า โอเค ถือว่าทำการบ้านมาดีครับพี่เซนครับรสโปรดของพี่เซนเลยครับ แต่ว่า